บอมอยู่ๆเราร้อนมาฝนนะคะเอาละค่ะวันนี้จะฉายให้เห็นทั้งภาพรวมภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในย้อนอดีตที่ผ่านมานะคะขณะเดียวกันนะคะต้องบอกว่าหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะอย่างไทยเองเราเผชิญปัญหากับภัยแล้งน้ำท่วมและภัยพิบัติอีกหลากหลายปีนี้เนี่ยอย่างที่หลายคนเห็นนะคะมีภัยแผ่นดินไหวเพิ่มเข้ามาค่ะแต่ก่อนที่ดิฉันจะไปเล่าให้ฟังว่าปีนี้จะแล้งจะท่วมช่วงเดือนไหนเกษตรกรต้องเตรียมพร้อมรับมือเลยเพราะว่าแต่ละเดือนต้องวางแผนการใช้น้ำนะคะแต่อยากย้อนเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมเห็นก่อนก่อนว่าทั่วโลกเราเผชิญปัญหาภัยพิบัติจากภาวะโลกร้อนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะถ้าเทียบแบบนี้ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมให้เห็นว่าสถานการณ์ภัยพิบัติโลกนะคะตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราเกิดภัยพิบัติมาแล้ว สามร้อยหกสิบเก้า ครั้งนะคะซึ่งเป็นภัยหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแผ่นดินไหวน้ำท่วมดินโคลนถล่มหรือแม้แต่สถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะรวมๆแล้วนะคะถ้าคิดเป็นทั้งโลกค่ะคุณผู้ชมทั้งโลก ทวีปที่มีการเผชิญกับภัยพิบัติมากที่สุดก็คือทวีปเอเชียและรองลงมาต้องบอกว่านะคะก็คือภูมิภาคอาเซียนเนี่ยค่ะของเราเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสาม นะคะอันนี้คือภาพรวมใหญ่ก่อนแต่ถ้าเจาะเข้ามานะคะภาพถัดไปนะคะยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะคะจะพบว่าแนวโน้มจากภัยพิบัติไทยเราสูญเสียไปแล้วนะคะใน ยี่สิบ ปีมากกว่านะคะ หนึ่งหมื่น ชีวิตนะคะเสียทั้งเหตุการณ์สึนามินะคะเหตุการณ์ภัยพิบัติภัยแล้งน้ำท่วมนะแผ่นดินไหวดินถล่มเพราะว่าตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด เราก็เจอเหตุการณ์สึนามิใช่ไหมคะแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราก็เจอเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดแผ่นดินไหวที่เชียงรายและปีปัจจุบันนะคะเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะก็เกิดเหตุการณ์เหล่านี้มันรวบรวมแล้วนะคะเกิดเหตุการณ์หลากหลายจริงๆค่ะดังนั้นและภัยพิบัติมันอยู่กับเราตลอดนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับตัวมากน้อยแค่ไหนอยากจะฝากนะคะให้เห็นถึงว่าแต่ละปีนะคะเราจะมีไทม์ไลน์ของไทยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฉายมาให้เห็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเริ่มตั้งแต่เดือนแรกย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเราเกิดอะไรขึ้นปีที่แล้วช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เราจะพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งไฟป่าฝุ่นควันนี่ก็เป็นภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะถัดมาพอเดือนมีนาคมเจอพายุฤดูร้อนปีนี้เราก็เผชิญเช่นเดียวกันค่ะสิงหาคมกันยายนเราก็เจอปัญหาน้ำท่วมภาคเหนือดินสไลด์ที่ภูเก็ตแล้วก็เรื่องของริมแม่น้ำโขงก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแถวแถวเชียงใหม่เชียงรายที่หลายคนนั้นรู้ดีนะคะพอตุลาคมเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมและเดือนพฤศจิกายนธันวาคมเกิดเหตุการณ์ภาวะดินถล่มเกิดขึ้นนี่คือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะและปีนี้จะเป็นเช่นนี้หรือไม่ต้องดูปรากฏการณ์ของสภาพอากาศไปพร้อมกันด้วยปีนี้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะอย่างที่ดิฉันบอกไป สิบห้า พฤษภาคมเราจะมาเจาะดูแต่ละเดือนว่า แต่ละเดือนนั้นนะคะจะมีฝนมากฝนน้อยแค่ไหนมาดูภาพถัดไปกันนะคะดิฉันจะให้คุณผู้ชมเห็นว่าค่าปกติของฝนในแต่ละปีจริงๆแล้วในแต่ละปีเราจะมีฝนตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะไปตกมากตกน้อยเดือนไหนและจะเกิดภัยพิบัติมากแค่ไหนและจะมีพายุเข้ามาเสริมทับมากแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะถ้าเทียบแบบนี้นะคะดิฉันนำเอาคาดหมายก่อจากกรมอุตุนิยมวิทยามาเล่าให้ฟังว่าถ้าคาดหมายตั้งแต่พฤษภามาจนถึงช่วงเดือนตุลาคมจะเห็นว่าลักษณะการตกของน้ำนะคะก็จะไปกระจุกตัวภาคเหนือภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ในฤดูฝนนะคะจุดไหนที่เป็นสีเขียวเข้มๆจุดนั้นก็จะตกมากหน่อยแต่ปีนี้เทรนมาแนวขอบประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานนั้นค่อนข้างที่จะมีค่าฝนมากกว่าค่าปกติดูเป็นรายเดือนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเดือนถัดไปนี้นะคะเพราะว่าเดือนนี้เราตกมาแล้วเรารู้แล้วว่ามันตกที่ไหนอย่างไรใช่ไหมคะมาดูเดือนมิถุนายนค่ะปกติแล้วค่าปกติของฝนก็จะอยู่ราวๆเฉดสีที่เห็นนี้แหละค่ะตกมากตกน้อยตามเฉดสีที่เห็นเลยนะคะแต่การคาดหมายของปีนี้จะพบว่าในช่วงเดือนมิถุนายนยังมีฝนตกนะคะมากทางภาคเหนือภาคอีสานแต่จะบอกว่านะคะพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนจะมากกว่าค่าปกตินะคะซึ่งถ้ามากกว่าค่าปกติแปลว่ามันเคยตกนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าค่าปกติอาจจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายถึงว่าช่วงนี้ก็จะยังมีฝนไปจนถึงช่วงกลางเดือนมิถุนาพอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมค่ะปรากฏว่าช่วงนี้หลายคนนะคะบอกว่าเอ้ยฝนตกแต่ตอนนี้เราเริ่มที่จะมีปรากฏการณ์ฝนที่น้อยกว่าค่าปกติโดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านของฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะฝนรวมน้อยกว่าค่าปกตินะคะขณะเดียวกันการคาดหมายของฝนนั้นส่วนใหญ่ภาคอื่นๆก็ยังเป็นปกติอยู่แต่ว่าท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเตือนกันไว้ตั้งแต่มิถุนาจนถึงกรกฎานะคะบอกว่าช่วงนี้ฝนจะยังทิ้งช่วงเกษตรกรที่จะทำการเกษตรต้องสำรองน้ำไว้หลังจากที่เราหว่านพฤษภากันไปเรียบร้อยแล้ว มาดูเดือนสิงหาคมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่จะเริ่มมีฝนตกชุกนะคะเพิ่มขึ้นมาเพราะหลายคนก็กังวลใจว่าเอ๊ะพอฝนตกชุกแล้วจุดท่วมนะคะที่เป็นจุดอ่อนนะคะหลายๆที่ของกรุงเทพมหานครก็เสี่ยงภัยไม่น้อยนะคะเพราะว่าเฉดสีที่เห็นเนี่ยค่าปกติเนี่ยก็จะเยอะบริเวณตอนบนอยู่ดีนะคะทั้งเป็นเฉดสีเขียวนะคะแต่ว่ากรุงเทพมหานครเห็นไหมคะล้ำมาจนถึงกรุงเทพมหานครฝนตกชุกนะคะกรุงเทพมหานครขณะที่การคาดหมายฝนเนี่ยมากมากอยู่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะภาคอื่นๆจะใกล้เคียงกว่าภาคปกติแต่ทางด้านของด้านตะวันตกของไทยจะมีฝนรวมน้อยกว่าค่าปกตินั่นหมายความว่าที่ดิฉันบอกฝนรวมน้อยกว่าค่าปกตินั่นหมายถึงไปอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะคะแต่ฝั่งที่เป็นอีสานกลางตะวันออกภาคใต้ ฝนเยอะค่ะ ดูเดือนกันยายนค่ะ ฝนเริ่มงวดกันเข้ามาแล้วนะคะ ปรากฏว่าปรากฏการณ์พื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศไทย จะมีปริมาณฝนรวมใกล้เคียงนะคะ ถึงน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อย แต่การคาดหมายจะพบว่าจะค่อยๆทยอยฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดูเดือนตุลาคมกันบ้างค่ะ เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ตัดสินกรุงเทพมหานครเหมือนกันนะคะ เพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยมักจะท่วมกันบ่อยในพื้นที่นะคะ แถวแถวตุลาคมนี่แหละค่ะ เพราะว่าฝนมันจะชุกเหลือเกินนะคะ ในช่วงเวลานี้ พบว่าตอนบนของประเทศไทยจะมีฝนรวมมากกว่าค่าปกตินะคะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนภาคใต้ฝนก็จะใกล้เคียงถึงน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อย แต่อย่างน้อยเราต้องเฝ้าระวังเดือนนี้เอาไว้นะคะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะ ภาพถัดมาดิฉันจะบอกว่าแนวโน้มหลายคนบอกว่าเอ๊ะฝนอย่างเดียวมันไม่ได้นะ เพราะเราต้องดูสถานการณ์ของพายุดิฉันจะบอกเป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะคะ หลายคนกังวลเมื่อพายุฤดูร้อนเข้ามาตอนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พายุชื่อลูกอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่พายุจริงๆมันไม่ได้มาช่วงเวลานั้น นั่นคือพายุฤดูร้อนไม่ได้มีชื่อนะคะ แต่พายุที่มันจะมาจริงๆ ก็คือช่วงเดือนกันยายน ช่วงเดือนตุลาคม ปีนี้ถ้าจะเข้านะคะ คาดหมายเลยกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าภาคเหนือภาคอีสานมีสิทธิ์เสี่ยงเข้าได้หมดนะคะ อาจจะมาทางฝั่งภาคอีสานตอนล่าง ภาคอีสานตอนบน หรือแม้แต่จะเข้าทางภาคเหนือเหมือนปีที่แล้วนะคะ ที่มันเข้าไปบริเวณแถวแถวเฉียดกับบริเวณที่เชียงราย เชียงใหม่ ภาคเหนือ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ท่วมเชียงรายปีที่แล้ว เป็นท่วมจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันแช่นานเป็นเดือน จึงทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำหลายแห่งได้รับผลกระทบค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับนักวิชาการรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตนะคะ ออกมาเปิดเผยด้วยว่าปีนี้แม้ว่าปริมาณฝน หรือว่าค่ากลางของเอลนิโยลานิญาหรือค่าเอนโซอยู่ในค่ากลางนะคะ แล้วกำลังจะกระดกกลับไปเป็นปรากฏการณ์เอลนิโยฝนน้อยในช่วงปลายปีค่ะดังนั้นแล้วนะคะ หลายพื้นที่ต้องใช้โอกาสนี้เก็บน้ำในเขื่อนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าหากไม่เก็บน้ำจากช่วงนี้เป็นต้นไป ปีหน้าปีถัดไปถ้าเราเจอสถานการณ์ภัยแล้ง เราอาจจะกระทบกับภาคการเกษตรได้มากที่สุดเหมือนกันค่ะ ต้องเตรียมพร้อมรับมือไว้ล่วงหน้า ดิฉันแอบติ่งนิดๆว่าถ้าปีหน้าเราแล้งเราเก็บน้ำไว้ เราก็ยังมีการที่จะบริหารจัดการน้ำได้อย่างดีแต่ดิฉันไปเห็นว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มองอีกทีไปถึงปีอนาคตนะคะ เป็นข้อมูลจาก ไอ พี ซี ซี ดิฉันเห็นว่าปรากฏการณ์ลานีญามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือปรากฏการณ์น้ำท่วมใหญ่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่ะ อย่างน้อยๆ ดิฉันก็เลยอยากจะมาเตือนกันสำหรับหลายๆคนนะคะ ภาคการเกษตรเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือให้ดีนะคะ เพราะว่าปีนี้แม้ว่าฝนนั้นมันจะเข้ามา แต่ว่าน้ำท่วมใหญ่ อาจารย์เสรีบอกว่า มันไม่ได้ท่วมใหญ่นะคะแบบที่เราเคยเห็นแต่ว่ามันจะท่วมขังสิ่งที่น่ากังวลก็คือเฉดสีเหล่านั้นกรุงเทพมหานครโดนทุกเดือนโดนทุกตอนนั่นหมายความว่าน้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครที่เป็นจุดอ่อนนั้นจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าปรากฏการณ์เรนบอมเกิดขึ้นถี่และบ่อยขึ้นในประเทศไทยค่ะ
นี่มันสามารถชี้ชัดได้เห็นเลยนะคะว่าสภาพอากาศแปรปรวนมันส่งผลเสียอย่างไรบ้างโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจอย่างกรุงเทพมหานครแต่ถ้าหากมองในภาคของเกษตรค่ะเขื่อนก็เก็บน้ำกันไปแต่ถ้าหากบางเกษตรนะคะที่ต้องเก็บน้ำกันเองเช่นขุดบ่อนั่นหมายความว่าตามต่อมาคือเรื่องของค่าใช้จ่ายและต้องออกแบบในรูปแบบไหนที่สามารถขุดบ่อและสามารถอยู่ได้ทั้งปีอีกคุณนิตยาคะ
แล้วนะคะต้องวางแผนเลยแล้วก็รัฐบาลจะต้องลงทุนนะคะเรื่องของการกระจายอำนาจท้องถิ่นนะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเงินไม่ไปงบไม่ไปเกษตรกรก็ยังอยู่เหมือนเดิมตอนนี้บอกคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะว่าพื้นที่การเกษตรนะคะในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่นอกเขตพื้นที่ชลประทานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านไร่นะคะแต่ว่าอยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานที่มีเขื่อนมีน้ำจริงๆสามสิบล้านกว่าไร่เองนะคะซึ่งมันก็เทียบเคียงไม่ได้เลยมันเลยทำให้พื้นที่ที่อยู่นอกการเกษตรนั้นค่อนข้างขาดแคลนน้ำซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่เราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้ด้วยค่ะ
ครับแล้วชาวนาล่ะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา สถานที่ประชาชนเคยลงพื้นที่ไปหลายครั้งชาวบ้านก็เคยบ่นอุบเหมือนกันแต่ตอนที่น้ำหลากมาโอ้โหท่วมนานเหลือเกินใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าช่วงฤดูฝนนะคะช่วงที่จะพีคจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงปลายสิงหากันยาช่วงนั้นให้ดูแนวโน้มสถานการณ์น้ำของเขื่อนเจ้าพระยาถ้าเกินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรขึ้นไปชาวบางบานนะคะชาวอยุธยาก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดแต่ส่วนใหญ่พื้นที่ลุ่มต่ำท่วมอยู่แล้วนะคะแต่อย่างน้อยๆเรื่องนี้ก็ต้องเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะเขาก็ไม่ได้อยากเป็นผู้ที่รับน้ำเพียงฝ่ายเดียวเนื่องจากว่าเขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้เสียสละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้เสียสละแบบนี้ตลอดไปโดยที่ยังไม่ได้มีใครมาชดเชยอะไรให้เขา มันก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้แนวโน้มเศรษฐกิจก็ไม่ดี ขายข้าวก็ราคาตกต่ำนะคะ ก็มีการฟ้องร้องร้องเรียนกันเหมือนกันนะคะว่าเกษตรกรโอ้โห เจอทั้งสภาพอากาศแปรปรวน เจอทั้งสถานการณ์เศรษฐกิจ เจอทั้งแนวโน้มในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าอยู่ไม่ค่อยไหวแหละ เปิดเทอมด้วย หลายคนก็ต้องใช้เงินลูกหลานชาวเกษตรกรลำบากไม่น้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณนิตยาคะหน่วยงานเขาเคยมาจับเข่าคุยกันแบบจริงๆจังๆไหมคะถ้าหากเราไม่คาดการณ์เป็นปีๆไปนะว่าปีนี้น้ำเยอะปีนี้น้ำแล้งแต่ภาพรวมทั้งหมดในอนาคตจะไปด้วยกันได้ยังไงให้แบบว่าสภาพทุกอย่างมันสมบูรณ์นะคะ
ตอนนี้นะคะมันมีโมเดลที่จังหวัดนครปฐมค่ะที่จะออกแบบร่วมกันในการทำข้อมูลเรื่องการบริหารจัดการน้ำรวมไว้ที่ท้องถิ่นถ้าเกิดว่ามีข้อมูลชุดนี้แล้วแล้วมีน้ำมาก็สามารถใช้ชุดข้อมูลบริหารจัดการน้ำร่วมในท้องถิ่นและข้อมูลร่วมนี้ก็สามารถส่งต่อไปสู่เชิงนโยบายและก็ออกแบบการใช้น้ำร่วมกันทั้งหมดแต่ตอนนี้มันยังเป็นโมเดลแค่ท้องถิ่นถ้าทำได้ทุกท้องถิ่นทุกจังหวัดแล้วข้อมูลเหล่าน้ำเหล่านี้เนี่ยเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันคิดว่าการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบมันก็จะเกิดขึ้นจริง
ครับ
และแม่นยำขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากนะ เดี๋ยวโมเดลนี้ต้องมายืนวิเคราะห์กันต่อด้วยขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากครับ เดี๋ยวคอยเกาะติดกันอย่างใกล้
ค่ะ